สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับบาตรโตนะครับของหลวงปู่ขุ้ยวัดซับตะเคียนนะครับออกในปี 2551 ปัจจุบัน 2568 นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วถึง 17 ปีนะครับ หลวงปู่ขุ้ยท่านก็เป็นศิษย์ของพระทบทนแดนนะครับผมสรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ ไม่เน่าเปื่อยผู้คนให้ความศรัทธามากนะครับรูปนี้รุ่นนี้นะครับแกะเหมือนหลวงปู่มากไปให้หลวงปู่ดูหลวงปู่บอกว่าเป็นบาตรโต ท่านก็เรียกบาตรโต บาตรโตก็คือ นะครับก็จะดีเรื่องของ ทำมาหากิน นะครับเป็นมหาลาภ เรียกทรัพย์ นะครับหลวงปู่ก็ได้วิชาทางนั้นมานะครับส่วนใหญ่หลวงปู่เป็นพระเมตตานะ แต่ว่าก็มีแคล้วคลาดคงกระพันนะครับปรากฏอยู่ใน วัตถุมงคลของหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่ข้างหลังก็ปั๊มว่ารวย ข้างหลังองค์พระหลวงปู่ก็ปั๊มว่ารวยใต้ฐานก็ปั๊ม ระฆังนะครับรูปตาระฆัง นะครับปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงปู่ขุ้ยนะครับปรากฏว่าได้รับความนิยมนะถ้าใครเริ่มไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูจะเริ่มมีราคานะครับ ก็เพราะว่าเกิดจากการใช้วัตถุมงคลของหลวงปู่แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนั่นเอง นะครับ เห็นรูปเหมือนนี้แล้วก็คิดถึงหลวงปู่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับสร้างเพียง300องค์ นะครับสร้างน้อยนะครับ สร้างเพียง300องค์นะครับก็อยู่ หมุนเวียนอยู่ในมือลูกศิษย์ก็น่าจะหมดแล้วไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ หลวงปู่ท่านเป็นพระเมตตานะครับ เร็วนี้ก็มีข่าวที่วัดหลวงปู่นะ ปรากฏว่าโจรทุบตู้ นะ ตู้สรีระสังขารท่านท่านมรณภาพแล้วสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย วัดก็เลยเก็บสรีระสังขารท่านไว้แล้วก็ปรากฏว่ามีการเอาเงินใส่ตู้นะก็ทำบุญกับหลวงปู่นะ แล้วก็เอาวัตถุมงคลหลวงปู่ให้หลวงปู่อธิษฐานจิตเพิ่มมั้งนะครับก็โดน โจรเรียบร้อยไปแล้วทุบตู้ นะครับ หลวงปู่คงไม่ว่าอะไรแต่ว่า ลูกศิษย์ที่เอาเงินไปวางเอาสินทรัพย์ไปวางก็คงรู้สึกไม่ค่อย happy นะครับเพราะคงมีการดำเนินคดีกันนะ แต่ช่วงนี้ก็พูดยากนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับไม่ควรจะวางอะไรที่เป็นล่อตาล่อใจเงินทอง นะครับ นะครับอย่างที่บอกฮะเขาคง ร่ำรวยจากหลวงปู่เยอะก็เลยมาทำบุญกันนะก็เลยมาใส่บาตรใส่ ในโลงแก้วไว้ในสรีระสังขารท่าน นะครับมีคนร่ำรวยจากหลวงปู่เยอะนะครับ แต่ก็คงก็คือทำทานมาอย่าไปคิดมาก โอเคนะครับรายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ